พันธุ์นี้ไม่ค่อยเห่าฮะ
อ๋ออันนี้ไม่เห่าเอามานอนนอนนอน โอ้ยชิบะแจ็ค น่ารักอะ หมุนหน่อยหมุน หมุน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  แอะต่อไปขอเป็น พิทบูลแล้วกัน ดูดูน้อย ดูอีก ปัง <laughs> ตายด้วย ตาย เฮ้ยขำดิ <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งตายดิ ลุกมาลุกมาโกลเด้นแล้วกัน มือหน่อย เก่งมาก ฉันเข้าใจแล้ว ว่าทำไมโรเซ่ถึงชอบ ขนาดเป็นหมายังหล่อเลย <laughs> เห่าต่อไหม
ผมแถมชิบะให้ไหมครับ
มาสิเอาเลย <laughs> เห่าหน่อยชิบะ
พันธุ์นี้ไม่ค่อยเห่าฮะ
อ๋ออันนี้ไม่เห่าเอามานอนนอนนอน โอ้ยชิบะแจ็ค โคตรเชื่องเลย <laughs>